เรามาจากอดีต ชาติเนี้ย เรามาจากอดีต แต่การกระทำปัจจุบันเนี่ย มันไปอนาคต
ครับ ปัจจุบันที่พวกเรามากันอยู่อย่างนี้
มาจากอดีต
มาจากเหตุในอดีตที่พวกเราทำที่พวกเราสร้างกันไว้
ใช่ ใช่
ครับ
เขาเรียกว่าไปตามกรรม อยากสวยไหมล่ะ
ครับ
อยากสวยไม่ยากหรอก อารมณ์ดีๆฮะ อารมณ์ดีข้างหน้าสวยแน่นอนนะ
อืม
อารมณ์เสียก็ ห่างไวๆหน่อย
ครับ อารมณ์เสียไม่ดีต่อธาตุต่อพวกเรายังไงฮะ
โอ้อารมณ์เสียถ้าเสียมากก็ไปทั้งหน้าไปทั้งตา ไปทั้งตัวเลยอ่ะ
อืมครับ
เวลาโกรธไปทั้งตัวไม่ทุก
หน้าหูตาหน้าแดงหมด
อ้าว ก็จิตมันควบคุมธาตุอยู่ไง
ครับ
เวลาอารมณ์ดีมันก็ไปทางทางธาตุแหละ เวลาสวดมนต์ <laughs> เราก็นำพุทธมนต์มาที่จิตเราก็ไปที่ธาตุเราแหละ
อืม
เพราะจิตเราควบคุมมันอยู่
ครับ ถ้าทำบุญประจำแต่ก็อารมณ์เสียประจำเงี้ย
ก็ขาดบุญไปประจำ
ครับ
ไม่เข้าใจเรื่องของบุญ <laughs> พอทำบุญปั๊บอารมณ์เสีย <laughs> บุญก็หายไป
ครับ
อารมณ์เสียก็บันทึกเข้าไป
อืม
เอาอารมณ์ดีนะ ความความไม่ดีมันไม่มา
ครับ
เข้าใจไหมเราเนี่ยคือทั้งดีและไม่ดีแหละ คิดดีนะอารมณ์ดีก็มาหมดแหละความดีอะ คิดไม่ดีความไม่ดีก็มา
ครับ
ไม่ต้องคิดยากเลย
อ๋อ อย่างนั้นสร้างบุญเนี่ยไม่ยากแต่รักษาบุญเนี่ยยากกว่านะ
โอ้ยากนะ
ครับ
บวชนี่ง่ายนะ แต่อยู่ยาก
ครับ อืม อะไรอย่างที่หลวงตาเคยบอกว่าถ้าไม่ต้องบวชเนี่ยเราสามารถบวชในได้บวชเองอยู่ที่บ้านได้
โอ้ ยไม่ต้องบวชข้างนอกหรอกเสียสตางค์
ครับ
บวชข้างในดีแล้วอยากเป็นอะไรก็ได้ อยากเป็นพระอยากเป็นฤาษีอยากเป็น อะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะ แต่นึกบ่อยๆก็แล้วกัน
ครับ
อ้าว
อ๋อ
อาจินกรรม นึกบ่อยๆมโนกรรม
ครับ
ทำบ่อยๆก็กายกรรม พูดบ่อยๆก็วจีกรรมอะ
ครับ
<laughs> ไปทางไหนล่ะทางดีหรือไม่ดี นั่นก็คือกรรมแหละ